Unboxing.
สวัสดีครับนพนิตนะฮะ วันนี้ก็ AppDisqus นะครับ พามานะฮะ แกะกล่องเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาเลยนะฮะ Moto M นะฮะหม้อต้มนะ <laughs> Moto M นะครับ ก็เป็น smartphone Android ของแบรนด์ Moto ตัวหนึ่งนะครับ ที่นำเข้ามาจำหน่ายในต้นปี สองพันสิบเจ็ด ปีนี้นะครับ ก็เป็น Moto ตัวเล็กนะฮะ หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ สเปคก็กลางๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้เป็นหน่วยประมวลผลของทาง เอ็ม พี เค นะครับ Helio พี สิบห้า นะครับ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ จะว่าแรงก็แรงอยู่นะครับ แต่เป็นตระกูลของทาง เอ็ม พี เค เขานะฮะ หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี นะครับ ก็กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบหก ล้านนะครับ มีที่สแกนลายนิ้วมือนะฮะ แต่ว่าก็เป็นตัวเล็กของแบรนด์ใหญ่นะครับ ก็คือ Motorola หรือ Moto นั่นเองนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า M นะฮะ สั้นๆ ซึ่งภายในกล่องนะครับจะมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูแล้วกัน เพราะว่าผมเพิ่งได้มาก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันว่าข้างในจะมีอะไรนะฮะ ในนี้เขาบอกด้วยนะว่ามือถือของเขาเนี่ยป้องกันน้ำกระเซ็นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ของแบรนด์ Moto อยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้มีมาพร้อมระบบเสียง Dolby Atmos นะฮะ น่าจะเป็นตัวรองรับสองซิมการ์ดนะครับ ก็แกะกันดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ใครวะ นี่นะครับ จานจานจานนี่ฮะ เครื่องนะครับ มาพร้อมหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบหก ล้าน อย่างที่บอกนะครับ แบตเตอรี่ขนาด สามพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ แล้วก็รองรับการสแกนลายนิ้วมือนะฮะ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ อืม นะฮะ สวยดีนะ นะครับตัวเครื่องแบบนี้ครับ หน้าตาของ Moto ตัวนี้ ตัวที่ผมได้มานี่สีออกจะทองทองนิดนึงนะครับ แกะดูตัวจริงข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะสัมผัสน้ำหนักประมาณกลางๆนะครับ ก็เข้ามือดีนะฮะ ด้านหลังโค้งเวลาถือก็เข้ามือดีนะครับ ตัวนี้นะฮะ สแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ครับลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ รุ่นนี้ นี่ก็คือ Moto M นะครับ หน้าจอ Full เอช ดี นะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องของ review นะฮะ คงต้องติดตามเรื่องของประสิทธิภาพของมันกันสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะดีขนาดไหนนะฮะ มาดูอย่างอื่นในกล่องกันดีกว่าครับ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ ภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ แน่นอนครับ สาย Data ยู เอส บี นะฮะ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับ ของ Moto นี่ครับ มีหูฟังให้ด้วยนะฮะ อ่า ไม่ใช่ in-ear ด้วย อย่างนี้ผมชอบนะครับ แบบนี้ เข็มจิ้มซิม นะครับ เข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้ แล้วก็อ๋อมีเคสให้ด้วยนะนี่คู่มือนะครับ การใช้งานอยู่นี่ครับ นี่มีเคสใส่ให้ด้วยนะครับ เป็นเคสพลาสติกแบบยางนิ่มนะครับ ซิลิโคนนิดๆหนึ่งแล้วก็ฟิล์มกันรอยแหมเอามาให้ครบเลยนะฮะไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเพิ่มนะ ในกล่องมีมาให้หมดเลยนะครับ นี่ก็คือ Moto M นะครับ ราคาจำหน่ายนะฮะในเมืองไทยประกาศอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สวยที่เดียวนะฮะดูมีระดับนะนะครับเพราะว่าถึงจะเป็นรุ่นเล็กแต่ก็เป็นรุ่นที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ เดี๋ยว review การใช้งานประสิทธิภาพทุกๆ อย่างนะครับ ติดตามได้ใน AppDisqus เช่นเคยนะครับ กับผมนพนิชครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแกะกล่องอันนี้ครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ